สวัสดีครับ ผมออส AT Shop นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำคาร์ซีทนะครับทั้ง 3 แบบ มาให้ดูกันว่าแต่ละแบบเนี่ยเหมาะกับน้องๆแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละแบบใช้งานประมาณไหนนะครับ เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะส่งให้ใน Inbox นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ลูกค้า ตัวแรกนะครับ ตามที่ลูกค้ามองเห็นในวิดีโอนะฮะ ตัวแรกคือตัว SA7 นะครับ ตัวที่ 2 ตรงกลางตัวนี้นะครับ305 ให้เรียกกันง่ายๆนะครับ ส่วนด้านขวานะฮะ402 ราคาจะแตกต่างกันนะครับ แบบแรกนะครับ สีน้ำตาลนะน้ำตาลออกแดงเลือดนกเนาะนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ในราคา 1,390 บาทนะครับ ตรงกลางตัว 305 ตัวเนี้ยเนี่ยนะครับ ตัวสีเทานะฮะ ขายอยู่ 1,890 บาทครับ ส่วนด้านขวานะฮะ 402 G 402 ตัวนี้ขายอยู่ 2,790 บาทครับผม 3 ตัวนี้ต่างกันยังไง มาดูนะฮะ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกคือSA7 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเด็ก นะครับ สำหรับเด็กประมาณ 9 เดือนถึง 12 ปีนะครับ หรือเด็กบางคนที่ นั่งได้แล้ว คอแข็งแล้วนะครับ เกินทารกไปแล้วนะครับ นะนั่งได้คอแข็งได้คอแข็งแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ สามารถใช้ได้ คือเด็กแต่ละคนเนี่ยนะครับ เด็กแต่ละคน ความแข็งแรงไม่เท่ากัน บางคนคอแข็งประมาณ 6 เดือนเนาะได้ มีไหมหรือว่า 3 เดือน 4 เดือนแข็ง บางคน 2 เดือนแข็งก็มีนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัวเนี้ย อันนี้ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้านะครับ ไม่สามารถปรับได้นะครับ จะเป็นโครงประมาณนี้เลย แล้วด้านหลังนะครับ ไม่สามารถปรับได้ จะเป็นพลาสติกหนาประมาณนี้นะครับ สามารถปรับเอนนอนได้ตามเบาะรถยนต์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะปรับเอนนอนได้นะ ตอนนี้เหลืออยู่ 3 สีนะครับ สีน้ำตาล สีน้ำเงิน แล้วก็ตัวสีเทานะครับ ตอนนี้นะ อันนี้คือสามารถปรับเอนนอนตามเบาะรถยนต์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถ เอาลงไปอีกได้นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่ 2นะครับ ตัวนี้ ตัว305นะครับ มีคู่มือ นะครับ มีคู่มือเพิ่มเติมให้ นะฮะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แล้วทางร้านก็จะมีวิดีโอวิธีติดตั้งเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ตัวเนี้ย นะครับ จุดเด่นคือมันมี ISOFIX นะครับ ISOFIX เพิ่มเติมให้ แล้วก็มีแก้วสามารถถอดได้ ย้ายจากฝั่งขวานะครับ ไปอยู่ฝั่งซ้ายได้ ซึ่งมันมีตัวล็อก แล้วไอ้ตัวเนี้ยสามารถนะครับ เนี่ยสามารถแกะ ถอดได้ นะสามารถถอดได้แล้วก็ยัดใส่คืนได้นะฮะขออนุญาตนะฮะ ฝั่งนี้ก็สามารถถอดได้เข็มขัด 5 จุดนะครับได้มาตรฐานแน่นอนแล้วอีกจุดเด่นตัวหนึ่งนี่นะฮะสามารถ ยกได้ นะจับตัวนี้จับยกได้เลยนะครับ นะยกได้สูงมากเด็กก็ใช้ได้ ตัวเนี้ย นะครับตั้งแต่เหมาะสำหรับเด็ก 9 เดือนถึง 12 ปีนะครับปรับยกระดับตัวนี้ได้นะเลื่อนลงได้นะ นี่เห็นไหมฮะลงขึ้นได้ นะจะยาวขึ้นไปได้อีกเลยนะครับแล้วก็ ต่อไป สามารถ พับได้นะครับเวลาพับก็กดตัวนี้ได้เลยแต่นะครับสองตัวสีแดงๆนะฮะเนี่ยตัวนี้นะครับกดแล้วก็พับไปด้านหน้าได้นะครับ ต่อไป ข้อเสียของตัวเนี้ย นะครับข้อเสียคือไม่สามารถปรับเอนนอนได้ มันจะอยู่ทรงนี้เลยนะครับ นะจะอยู่ทรงนี้เลยนะครับทรงประมาณนี้เลยนะครับดูวนๆได้เลย นะนี่จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือตัว 305 ขายอยู่ที่ราคา 1,890 บาท เรื่องของเกรดผ้านี่พรีเมียมเลยฮะงานดีมากนะการันตีเลยว่า ตัวงานนี่ดีมากๆเลยนะครับจับดูนุ่ม นะสบาย นะครับต่อไปนะครับตัวนี้สุดท้ายนะฮะตัว G402 จะมีอยู่3สีนะครับสีกรมสีเทาแล้วก็สีดำนะครับมี ISOFIX เหมือนกันนะครับอ่ะขอย้อนนิดนึงครับ ตัวนี้นะฮะตัว 305 ISOFIX อยู่ตรงนี้นะครับ นี่สามารถใช้ได้กดปั๊บแล้วดึงได้เลย นะครับ นี่ฮะ สามารถใช้ได้สำหรับคนที่มี ISOFIX นะครับสำหรับใครที่ไม่มีรถใครไม่มี ISOFIX ก็สามารถติดตั้งได้โดยใช้ตัว belt เนี่ยนะครับเข็มขัดนิรภัย ของรถยนต์นะฮะรัดได้เลยเดี๋ยวทางร้านส่งคลิปให้นะครับข้อดีของ ตัวคาร์ซีทที่มี ISOFIX คือจะสามารถติดตั้งกับรถที่มี ISOFIX กับรถที่ไม่มี ISOFIX ได้ทั้งสองแบบนะครับนี่คือข้อได้เปรียบ ย้อนกลับมาที่ตัว 402 นะครับ ตัวอย่างที่มารีวิวให้ดูตัวนี้เป็นสีดำนะครับงานนี้งานมาตรฐานเลยนะครับผ่านทุกอย่าง ดูนะฮะ ได้ทุกระดับเลย นะตอนนี้ เริ่มต้นนะครับแนะนำตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง 12 ปีสามารถนั่งได้นะครับแล้วตัวนี้ก็มี ISOFIX นะครับด้านหลังเหมือนกับตัว 305 นะครับตัวนี้ถูกต้องเลย นะอันนี้ก็เป็นฐานที่ใช้รองกับตัว ISOFIX เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมในวิดีโอนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,790 บาทนะแล้ววิธีปรับนะครับตัวนี้สามารถปรับหมุนได้ 360 องศาวิธีหมุนครับให้เรากดตัวสีแดงจุดนี้นะฮะนี่มือที่ผมชี้กดลงไปแล้วหมุนได้เลย หมุนได้ 360 นะฮะหมุนได้เลยนะฮะ อันนี้หมุนไม่ได้เพราะโดนชนนะฮะนี่สามารถหมุนได้นะครับ360 องศาเลยแล้วก็สามารถปรับเอียงนอนให้เด็กเอียงนอนได้4ระดับนะครับ นี่กดลงแก๊กสองสาม นะฮะองศาจะประมาณนี้นะครับโอเค นะสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่า ลูกตัวเองเหมาะกับคาร์ซีทประเภทไหน นะ สอบถามเพิ่มเติมมาใน inbox นะครับหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ 082-150-8565 นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมออส AT Shop ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ